คนไปดี
ของคนลาวนี่แต่ว่า
คลิปแรกอยู่เวียงจันทน์ทุกคน
ร้านสปาบ่
ในปี2025ที่ได้ถ่ายคลิป
อยากเด้อ
ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปคิวรถสายใต้เพื่อกลับสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะ
ได้จะเรียน อยากอยากตัดผมบ่
บ่ลาวอยากลองไปเบิ่งว่าอันเราได้ยินอัน
กล้องหลังก็ใส่เนาะ
เขารีวิวใน TikTok ว่าสภาพผมน่ะ
ใช่
เออกองหลัง
ไปอยากไปเสริมสวยไปบ่จอย
ใช่
ขันเวลาได้ได้ในซ้ำซื้อปีแล้ว
สภาพผม
สาผมนี่ นี่คือหนทางไปอันนะคิวรถ
วงเวียนวงเวียน
สายใต้วงเวียน
วงเวียนนั่นนะวงเวียนดอกไม้
โอ้
นี่แต่ดอกไม้นะละนานาสนิท
ดอกไม้แท้เลยบ่
ใช่นี่วะ
ดอกไม้แท้อันแหละ
นี่วะ
มีต้นชา
เอาเลยดอกแท้ได้วะนะ
อ่าต้นชากันเด้ต้นโพแคมสมาคมเฮาเด้
เบื้องได้วะเบื้องซ้ายนี่วะ
เนี่ยเบื้องจะยกกันแล้วแหละ
เอ่ อ
อ่าละ
<coughs>
ออกเลย
วงเวียนดอกไม้เนาะทุกคนเนาะ
อ่า
แต่แต่อันนั้นสมาคมฮอดคิวรถเมล์นี่จักหลักว่าคิวรถสายใต้
แปดลักเก้าลักแปดลักไปก่อน
แปด เดี๋ยวเอาเบิ่งบรรยากาศในช่วงบ่ายๆกลับสะหวันนะเขตเด้อเพราะว่ามาตอนนั้นบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซ้ำมันว่าง่ายๆก็อยากนอนนะก็เลยบ่ได้ถ่าย
อ่าสุดจีนสุดอันนั้นตามวันยัง
วันจีน
วันนี้ อ่าสุดแดงเต็มที่เลยนะแต่ละหาด
โอ้ย
อ่าพวกที่มีเสื้อสายเวียดจีนย่างไปหลอดตลาดเพื่อนี่คือกันอ่า
โอ้เมื่อคืนนี่ก็
เสียงเพลงขึ้นเนาะ
เสียงเพลงสนั่นกันได้คืนนี่ก็ได้
ว่าไอ้คะแล้วนี่เนี่ยมันใส่พวงมาลัยหรือว่าใส่เขาเนี่ย
อ่าใส่ของ
อากาศพอดีไปพอดีมาเด้อทุกคนเด้อ
อย่าง
มื้อนี้เด้ออ้าว
แต่แต่มันสูงเนาะค่ะค่ะค่ะ
เอ่อ
อย่าง
เส้นทางนครหลวง
เป็นกันนั่นแหล้วเห็นอะไรคนที่ขึ้นที่ขี่
อ่า
อ่า
ขนาดเขาบ่เห็นหุ่งเขายังว่าค่ะ
อ่า
อันนี้ฮะ โอ้เขาเป็นข่อยเขาติดคาราโอเกะใช่พร้อมเลยจอย มีไมค์ให้เจ้าอีก
เป็นรถแห่เลยบ่
ว่าแล้วมีตู้น้อยๆแล้วมีไมค์ให้เจ้าอีก เพื่อฮอดคิวรถเจ้าก็ห้องได้หลายเพลงเติบไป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 นำกัน
นี่ก็คือที่ฮอตอ่าตลาดโพนสวรรค์เนาะ
ต้นสวรรค์
โพนสวรรค์
ต้นสว่าง ตลาดต้นสว่าง
ทางขวาแล้วก็ทางข้างซ้ายนี่ก็เป็นสถานีไฟฟ้า
โอ
อ่าโพนทอ้ง
เขาไปทางเดียวกันบ่กับหม่องเขาไปคืนนี่
ต่อ
คนละทางเนาะ
มามามาทางเดียวก็ได้ ได้ได้รับมารับมาทางนั้น
อืมมันมีทางโค้งมาพี่อีกเนาะ
อ่านี่แล้วผมมาหลอกแปลงร ครับ
มาฮอดว่าบ่ได้แปลงซ้ำ
อ่ามันบ่แปลงให้มันมันว่าให้เปลี่ยนมันหาแปลงมัน มันหมอนั้นว่าแปลงได้อยู่แต่ว่าแต่ต้องท่าจอบ่ทันมาต้องสั่งจอหมอจีนน่ะว่าบ่แปลงให้เลย
จ้า แล่ตอนนี้แล้วแต่มันยากเนาะ
อ่า ซื้อใหม่มัน โอ้ยอ่า
แม่นความเขาเลย
เอาอยากซื้อใหม่เด้อห้องยังมาแปลง
นี่โดยรอบ เจอกันตอนซื้อปีทุกคนอยู่คิวรถจังว่ากันใหม่.